การลงไปฮื้อป้ายของแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ได้ตกเป็นประเด็นที่สังคมลาวให้ความสนใจ เพราะว่าในป้ายมีภาษาไทยอยู่นำ
จึงกับ Laos News must be here Laos Today.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ Laos Today สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาไว้สำหรับหัวข้อที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือประเด็นที่สังคมลาวกำลังให้ความสนใจและก็มีการแชร์ไลฟ์ในมื้อวานที่ผ่านมาก็คือวันที่เจ็ดเนาะก็คือมีการฮื้อป้ายของแผนกแถลงข่าวและวัฒนธรรมและท่องเที่ยวก็คือหลายคนเบิ่งว่าบ่เหมาะสมหลายคนเบิ่งว่ามันเป็นการกระทำเกินไปแต่ที่จริงมันเป็นอ่ามันเป็นการกระทำที่ถูกต้องเนาะเพราะว่าการติดตั้งป้ายที่ว่าอยู่ตามแคมทางแม่นบ่ได้รับอนุญาตเนาะก็คือในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้มีการลงภาพในเพจของเขาเจ้าเนาะก็คือมีการฮื้อถอนป้ายที่อยู่ตามแคมทางที่ว่าบ่ได้รับอนุญาตและก็ผิดต่อกฎระเบียบของการติดตั้งป้ายซึ่งว่าเป็นป้ายที่ตั้งอยู่ตามแคมทางเส้นทางที่ออกจากนครหลวงเวียงจันทน์ที่จะเดินทางไปแขวงเวียงจันทน์ก็คือไปแถวทางงอนเนาะซึ่งว่าจะมีรถที่ว่าขายหมากไม้หรือว่าขายสินค้าต่างๆอยู่ตามแคมทางหลายแต่ว่าเมื่อก่อนบ่ค่อยมีการติดป้ายแต่ว่าในปัจจุบันนี้มีการติดป้ายหลายขึ้นและก็มีการติดป้ายหลายจุดเนาะซึ่งว่ามันบ่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดฉะนั้นแผนกแถลงข่าวและวัฒนธรรมจึงได้ลงไปกวดกาและก็มีการฮื้อถอนป้ายไปบางส่วนแต่ว่าสังคมนี่ก็บ่ค่อยเห็นดีนำปานใด <coughs> ขออภัยซึ่งว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการฮื้อออกและก็มีการกล่าวเตือนเนาะเพราะว่าอยากให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหลายขึ้นการติดตั้งป้ายเนาะที่จริงมันมีทั้งระเบียบและก็มีทั้งการจ่ายอากรเนาะก่อนที่ว่าเราจะได้ติดตั้งป้ายต้องมีการได้รับอนุญาตคักแน่และรายละเอียดในการติดตั้งป้ายเนาะที่จริงคนที่ว่าเฮ็ดธุรกิจหรือว่าคนที่มีธุรกิจต้องได้ติดตั้งป้ายอยู่แล้วหั่นน่ะเขาเจ้าจะฮู้ว่ากฎระเบียบของป้ายนี่เป็นแบบใดก็คือภาษาลาวต้องใหญ่ที่สุดและภาษาลาวต้องอยู่เทิงที่สุดเนาะและก็ต้องให้ถูกตามหลักภาษาลาวต้องบ่มีภาษาอื่นหรือว่าคำศัพท์ที่เป็นภาษาต่างประเทศเข้ามาปนนำคือป้ายที่ถูกถอนไปนี่มันมีคำศัพท์ต่างประเทศเข้ามาปนนำฉะนั้นเนาะต้องได้มีการฮื้อถอนและก็ถ้าป้ายใดที่ว่ามันมีภาษาต่างประเทศอยู่นำตัวป้ายต้องมีฟอนต์ที่น้อยกว่าเนาะหรือว่าอยู่ด้านลุ่มเสมอเนาะภาษาลาวต้องอยู่ด้านเทิงแล้วก็ป้ายตัวหนังสือที่ว่าเป็นภาษาต่างประเทศต้องอยู่ด้านลุ่มบ่ว่าภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาจีนหรือว่าภาษาอื่นๆเนาะแต่ว่าเราก็เห็นหลายบ่อนที่ว่าป้ายที่ติดเป็นภาษาจีนเนาะมีแต่ภาษาจีนอย่างเดียวก็มีซึ่งว่าเป็นป้ายที่บ่ถูกระเบียบและนอกจากนั้นเนาะว่าเรื่องอากรป้ายเนาะซึ่งว่าป้ายการติดตั้งป้ายในลาวนี่มันมีอากรอยู่เนาะซึ่งว่าหลายคนอาจจะบ่ฮู้แต่สำหรับคนที่เฮ็ดธุรกิจฮู้แน่นอนเนาะเพราะว่าต้องได้จ่ายเป็นรายปีสำหรับอัตราเนาะก็คือในช่วงที่ผ่านมาเฮาเคยเฮ็ดป้ายให้กับธนาคารแห่งหนึ่งเพราะว่าเฮาเคยเป็นลูกจ้างของธนาคารธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งก็เลยมีการติดป้ายสำหรับอากรก็คือจ่ายอยู่เม็ดกะเล สองแสน กีบเนาะในในตอนนั้นประมาณห้าปีก่อนเม็ดกะเลเนาะหรือว่าเม็ดอันนี้แหละ สองแสน กีบต่อหนึ่งปีเนาะซึ่งว่าได้จ่ายทุกปี หลังจากภาพดังกล่าวเนาะที่ว่าทางแผนกแถลงข่าวและวัฒนธรรมได้เผยแผ่ออกสู่สาธารณะในเพจของเพิ่นก็เฮ็ดให้เสียงประชาชนที่เขามาคอมเมนต์แตกเป็นสองฝ่ายซึ่งว่ามีฝ่ายหนึ่งที่ว่าเห็นดีนำในเพจของเพิ่นที่ว่าเพิ่นโพสต์ลงคนที่ว่าเขาไปแสดงความคิดความเห็นก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นดีนำว่าเฮ็ดถูกต้องแล้วชมเชยกับการลงไปปฏิบัติหน้าที่ในเทื่อนี้เนาะก็คือมีการฮื้อป้ายที่มันผิดต่อระเบียบเนาะอันนี้ในเพจของเพิ่นก็จะมีแต่คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นที่เป็นด้านด้านบวกเนาะแต่ว่า ในเพจอื่นๆเนาะที่ว่าเขาเอาไปแชร์ต่อส่วนใหญ่บ่ค่อยเห็นดีปานใดเสียงก็จะไปทางลบหลายกว่าซึ่งเบิ่งว่ามันบ่เหมาะสมในการที่จะลงไปฮื้อป้ายเพราะว่ามันเป็นป้ายน้อยๆที่อยู่ตามแคมทางและก็เป็นมันเบิ่งว่าเป็นการกลั่นแกล้งในการทำมาหากินของประชาชนเฮ็ดให้ประชาชนหากินลำบากแบบนี้เนาะซึ่งว่าเสียงนี่ก็จะแตกต่างกันไปซึ่งว่ามีทั้งดีมีทั้งลบแต่ว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นทางลบสำหรับอยู่ในเพจอื่นๆแต่ถ้าในเพจของของเพิ่นเองอ่าเพจของ กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมเนาะก็คือแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมก็คือแบบว่า จะเป็นทางบวกหลายกว่า หลายคนก็สงสัยสาเหตุของการฮื้อป้ายเนาะแน่นอนมันมันต้องมีแนวผิดอยู่แล้วจึงมีการฮื้อเนาะซึ่งว่าป้ายนี่เขียนว่าองุ่นไฮเม็ดเนาะ คำว่าให้นี่มันเป็นภาษาลาวแต่คำว่าเม็ดมันเป็นภาษาไทยเนาะที่หลายคนเข้าใจนำกันองุ่นไฮเม็ดคือภาษาไทยนี่องุ่นไล่เม็ดเนาะก็คือแบบว่าองุ่นที่บ่มีแกนบ่มีในแต่สำหรับภาษาลาวนี่คำว่าเม็ดนี่แปลว่าแกนหรือว่าในคันว่าทางภาคใต้เนาะเขาก็จะเอิ้นว่าในแต่ถ้าว่าภาคกลางเนาะหรือว่าขึ้นไปทางเหนือเขาจะเอิ้นว่าแกนแต่คำว่าไฮเม็ดนี่เป็นภาษาไทยฉะนั้นเนาะเป็นการสะกดภาษาลาวที่มันบ่ถูกต้องและก็เบิ่งว่าเป็นภาษาไทยหลายกว่าเนาะและก็ต่อมาการติดตั้งป้ายแม่นบ่ได้รับอนุญาตแน่นอนเขาเจ้าติดตั้งกันเองก็คืออ่านอกจากจะบ่ได้ติดตั้ง นอกจากจะบ่ได้รับอนุญาตแล้วเนาะยังมีการติดตั้งหลายจุดเพราะว่าปกติทั่วไปธุรกิจเขาเจ้าติดตั้งป้ายก็คือธุรกิจหรือว่าร้านค้าอยู่บ่ใดเขาเจ้าก็จะติดอยู่บ่หันแต่ว่าเนาะอันนี้ก็คือการขายองุ่นนี่จะมีการติดป้ายยายๆกันไปก็คือจุดหนึ่ง สอง สามจนฮอดจุดที่ว่ามีการจำหน่ายแท้เนาะเพื่อให้คนได้เห็นป้ายก่อนว่าทางหน้าจะมีการขายองุ่นเนาะซึ่งว่ามันเฮ็ดให้อ่ามันทัศนียภาพนี่มันบ่ดีปานใดตามแคมทางแล้วก็มันก็เป็นการแบบว่า สิว่าจังไดมันเป็นที่สาธารณะหรือว่าเป็นฟุตบาทเนาะอันนี้ก็บ่อยากดีปานใดก็ผิดต่อระเบียบการติดตั้งป้าย คืออันนี้ก็ต้องได้มีการรื้อถอนอันนี้ก็คือสาเหตุที่หลายคนสงสัยเนาะก็คือได้มีการรื้อถอนออกไปแล้วแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงถ้าว่าอยากติดตั้งใหม่เนาะต้องมีการแก้ไขตัวภาษาลาวให้ถูกต้องก็คือเขียนให้มันถูกและก็ ต้องได้รับอนุญาตติดตั้งให้มันถูกต้องเนาะตอนนี้จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะและท่านคิดเห็นจังใดเกี่ยวกับการลงไปปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในเทื่อนี้เนาะสามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นภายใต้คอมเมนต์ของเฮาเนาะซึ่งว่าเฮาจะมาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นนำกันและทั้งหมดก็คือสิ่งที่เฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียว ที่จะเห็นให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นก็อย่าลืมทักมาตาม contact ที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลยอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเราโดยการกดติดตามช่องขอขอบใจ สนใจโฆษณาประชาสัมพันธ์ธุรกิจและผลิตภัณฑ์ของท่านผ่านรายการของเฮาสนใจติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันได้เลย
Subscribe my channel to support our team and watch more video.